สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับ nongmchannel นะคะ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะคะ วันนี้เอ็มจะมารีวิวนะคะ เป็นสินค้าที่ rare item มากๆในตอนนี้ เป็นอะไรที่ทุกคนกำลังตามหากันนะคะ วันนี้เอ็มก็ไปสอยมาเป็นที่เรียบร้อย เป็นไพรเมอร์ของตัวนี้กันเลยนะคะแช่แดน อันนี้เป็นไพรเมอร์ของ Mille Snail Bright Primer เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ หนึ่งบวกกันเลยนะคะ คือแบบเอ็มตามหาไพรเมอร์ตัวนี้มาหลายเซเว่นมากๆ ทั้งแบบในเซเว่นในจังหวัดหรือเซเว่นในต่างจังหวัดหรืออะไรต่างๆ ทุกคนคือกว่าจะได้มาเป็นของที่ขาดตลาดมากๆ วันนี้เอ็มก็ได้ไพรเมอร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมานานมากๆ และหาซื้อยากมากๆมาเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยววันนี้เอ็มจะมารีวิวให้ดูกันดีกว่าว่านางดีจริงหรือจกตา หรือว่ามันเป็นกระแสต่างๆนานา เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่านะคะไพรเมอร์ตัวนี้นะคะก็คือนางจะใส่มาเป็นตัวบำรุงมาทั้งหมดหลายตัวมากๆ ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย ห้า <laughs> ก็คือนางใส่ตัวบำรุงมาทั้งหมด ห้า ตัวทุกคนมีคอลลาเจนและมี Snail Bright ด้วยสรรพคุณของไพรเมอร์ตัวนี้นะคะ ก็คือนางบอกเลยว่านางจะช่วยบำรุงผิว แล้วก็ช่วยอำพรางเบลอรูขุมขน ช่วยให้เมคอัพติดทนยิ่งขึ้น แล้วก็มอบความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ช่วยควบคุมความมันนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าไม่หมองระหว่างวันด้วย และเป็นสูตรอ่อนโยนเหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ เออกว่าจะอ่านได้แต่ละอย่าง อันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าของเอ็มจริงๆในตอนนี้นะคะ ก็คือหน้าค่อนข้างจะสดมากๆ ตอนนี้เอ็มไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลย เดี๋ยวเรามาลองไพรเมอร์กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ตัวเนื้อไพรเมอร์นะคะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้เลย มีความแบบขาวที่เป็นความนวลนะ finish ที่ได้ก็คือจะรู้สึกว่าเนื้อค่อนข้างจะลื่นๆมันๆนะ เป็นอะไรที่แบบ เนื้อดีนะ กลิ่นของนางก็คือจะเป็นกลิ่นเครื่องสำอางเลย อันนี้เอ็มจะให้ดูหน้าใกล้ๆนะคะอ่ะทุกคนช่วยดูหน้าก่อนนะคะว่าตอนนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเราจะลองทาให้ดูว่าจะเป็นเบอร์ไหนนะคะ ผิวเข้มจะรอดไหมอะไรยังไง เดี๋ยวเราลองเกลี่ยกันดูนะคะ โดยที่เอ็มจะเกลี่ยโดยการใช้มือเลย เป็นอะไรที่แบบง่ายๆเรียบหรู เนื้อเกลี่ยง่ายนะ เอาดีๆ เกลี่ยง่ายนะ เน้นตรงบริเวณแบบอ่ะซอกจมูกต่างๆ พวกร่องจมูกต่างๆ คือมันจะเป็นคราบง่ายไง เกลี่ยฉบับบ้านๆเลยว่า มาเป็นยังไง จากที่ดูตอนนี้นะ เอ็มจะให้ดูใกล้ๆเลยหน้าแก้ม ตรงนี้มีความเบลอขึ้นนะ จากในกระจกนะ มีความเบลอขึ้น เล็กน้อย ตอนนี้สิ่งที่ได้คือน่าจะปรับให้ดูมีความกระจ่างใสขึ้นนะคะ ประมาณนี้เลย สีไม่ลอยสำหรับผิวเข้มนะคะ สีไม่ลอยเลย แต่ว่าแอบดูมีความแบบผิวไบรท์ขึ้นนะ เป็นประมาณนี้เลยนะคะ ตรงข้างจมูกต่างๆไม่เป็นคราบนะเกลี่ยง่ายเลยแล้วก็รู้สึกว่าทาแล้วผิวดูมีความ glow ขึ้น ชุ่มชื้นขึ้นต่างๆอาจากที่ดูตอนนี้นะคะจะเห็นได้ชัดเลยว่าหน้ากระจ่างใสขึ้นส่วนด้านนี้จะหมองไปแล้วเดี๋ยวเอ็มนะคะจะทาเป็นตัว ซี ซี ตัวนี้เลยเดี๋ยววันนี้นะคะเอ็มจะแต่งหน้าหรือจะทาไพรเมอร์แค่ข้างเดียวส่วนอีกข้างหนึ่งเอ็มจะไม่ทาเป็นผิวธรรมดาเลยนะคะเพื่อเรามาดูว่าประสิทธิภาพของนางจะดีจริงๆไหมนางจะเบลอผิวได้ดีจริงๆไหมโดยวันนี้เอ็มจะแต่งหน้าเป็นลุคแบบง่ายๆที่เอ็มแต่งในทุกๆวันเลยสำหรับการแต่งในทุกๆวันมาไม่อวยนะทุกคนแบบอ่ะถ้าถ้านางดีจริงเราก็แบบเราก็รีวิวตามนั้นเลยลงแบบที่เราถนัดที่สุดก็คือการใช้นิ้วนะคะส่วนตัวก็ไม่ใช่ว่าการใช้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะทุกคนเอ็มใช้มาหลายครั้งมากๆบางครั้งเราใช้ก็คือเราใช้กับพวกแป้งธรรมดาหรือว่าทาแล้วก็แบบทากันแดดต่างๆออกไปข้างนอกคือยิ่งอยู่นานวันไปอ่ะผิวยิ่งค่อยๆเบลอรูขุมขนยิ่งขึ้นรูขุมขนยิ่งเล็กลงเรื่อยๆนะหน้าก็คือยิ่งเนียนขึ้นเรื่อยๆเลย นะคะผิวจะได้ประมาณนี้เลยมา ว่าบาปนะบาปบุญนะทุกคนด้านนี้คือแบบมันมีความเบลอมันมีความรูขุมขนมันมีความละเอียดส่วนด้านนี้ตรงตรงประมาณเนี้ยทุกคนเห็นปะรูขุมขนใหญ่มากทุกคนส่วนด้านนี้คือแบบมีความแอบเบลอขึ้นไม่ตกร่องไม่เป็นคราบนะคะผิว finish ที่ได้คือมีความชุ่มชื้นมีความแบบ อ่ะ ผิวกำลังดีเลยอะเดี๋ยวเอ็มขอไปแต่งหน้าก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะหลังจากที่เอ็มได้แต่งหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็จะได้ finish look ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนมา เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆดีกว่าว่าหน้าของเอ็มตอนนี้เป็นอะไรยังไงนะคะก็คือจะเห็นได้ชัดว่าตอนนี้ผิวดูมีความแบบ เนียนกรุบกริบดีมากๆเลยคือแบบผิวผ่องผิวฉ่ำนะคะก็คือตอนนี้เอ็มแต่งหน้าโดยที่เอ็มไม่ได้เซตแป้งนะคือผลที่ได้ก็คือจะเป็นประมาณนี้ผิวดูมีความฉ่ำดีผิวคือผิวแทนใช้ได้อะทุกคนเป็นอะไรที่แบบอยากให้ผิวแทนไปหาตำกันนะคะคือใช้ได้เลยนี่ทุกคนคือผิวดีมากคือ finish look ตอนนี้นะคะแล้วก็จะให้ดูหน้าใกล้ๆเลยถ้าผิวไม่ดีจริงก็คือพังไปแล้วนะคะคือตอนนี้ร้อนมากฉ่ำอ่ะทุกคนดูเนียนเวอร์คือเนียนเวอร์คือลงแค่ซีซีตัวเดียวนะคะตอนนี้ไม่ได้ทาอะไรอื่นเลยนะคะตอนนี้เป็นเวลาสักประมาณบ่ายสองนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนประมาณเย็นๆเดี๋ยวเอ็มจะขึ้นให้ว่าตอนนี้กี่โมงแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันเย็นๆดีกว่าว่างานผิวจะยังปังจะยังสวยอยู่เหมือนตอนนี้ไหมคะเพราะว่าสิบสิบสิบ มา อันนี้ก็เป็นหน้านะคะหลังจากที่เอ็มได้ทำการทดลองใช้เป็นไพรเมอร์ตัวนี้นะคะเป็นเวลาหกชั่วโมงนะคะทุกคนอันนี้เป็นผิวหน้าที่ได้ในตอนนี้คือผิวหน้า glow มากผิวหน้าด้านนี้นะคะคือวันนี้เอ็มลองถามแม่ดูว่า หน้าด้านไหนที่เอ็มทาไพรเมอร์ตัวนี้แม่บอกว่าหน้าด้านนี้ ทุกคนทุกคนดูดีๆนะ ผิวด้านเนี้ย ความรูขุมขนเอยต่างๆ มันจะเรียบเนียนกว่าด้านนี้ แล้วก็คือหน้าด้านเนี้ยจะไม่ค่อยมีความมันเท่าด้านนี้นะทุกคน อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ ด้านนี้จะมีความแบบเงายิ่งกว่า ส่วนด้านนี้จะมีความ matte กว่านิดนึงนิดนึงเท่านั้น เดี๋ยวเอ็มจะมาสรุปเลยนะคะว่าไพรเมอร์ Mille ตัวนี้ใช้ดีจริงหรือจกตานะคะ ก็คือไพรเมอร์ตัวนี้เอ็มให้สิบเต็มสิบนะทุกคนถ้าจะให้หักก็คือเรื่องสีนิดนึงที่มีความแบบอาจจะทาแล้วอาจจะยังไม่ถึงขั้นว่าพอดีกับผิวเข้มสักเท่าไหร่ แต่มันมีความปรับให้ผิวเออกระจ่างใสสว่างขึ้นมานิดนึงก็แนะนำให้ทาเป็นรองพื้นที่พอดีกับผิวเราจะทำให้แบบเออเนียนยิ่งขึ้น ก็คือผิวหน้าที่เอ็มได้ในตอนนี้ก็คือพึงพอใจมากๆ ก็คือตัวไพรเมอร์ตัวนี้ก็คือเบลอรูขุมขนได้ดีมากๆ แล้วก็ช่วยในเรื่องคุมมัน มันช่วยในเรื่องเครื่องสำอางติดทนได้ด้วย ก็คือตอนนี้ที่เอ็มทาไปผิวหน้ายังมีความสวยอยู่ แต่ก็ระยะเวลา หก ชั่วโมงก็คือไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ก็คือผิวก็จะได้ประมาณนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบรองพื้นตัวนี้ก็ไปหาตามกันได้นะ ทุกคนอาจจะหาซื้อยากนิดนึงเพราะว่าตอนนี้น้องหาซื้อยากมากๆเลยเดี๋ยวเอ็มจะแปะลิงก์ให้นะคะ ไปสามารถหาซื้อกันได้เลยนะคะส่วนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ